สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ ทางช่องเลือดบ้านนอกครับผม เช่นเคยครับ วันนี้ก็ เลี้ยงวัวครับ แต่เลี้ยงอยู่ในคอกครับ ว่า ฝนตกครับ เมื่อวานแล้วก็เมื่อคืนนี้ที่ผ่านมา แต่วันนี้นี่ท้องฟ้าเริ่มสดใสนะครับ ฟ้าหลังฝน อาหารวัววันนี้ก็เป็น หญ้าเนเปียสับครับ เป็นหญ้าเกรด A ครับวันนี้ วันนี้ก็เป็น วันที่ 4 ครับของการทำฮอร์โมน Day 4 แต่เริ่มมา 5 วันแล้วครับ แผ่นฮอร์โมนก็ยังอยู่ติดอยู่ปกติครับไม่มีอะไร แต่ที่เพิ่มเติมก็คือสังเกตจาก จิมิครับจิมิมันเงา ไปดูว่าฮอร์โมนไป ทำอะไรหรือเปล่า มันมากครับ มันเงาเห็นชัดเจนเลย ก็จะสับละเอียดประมาณนี้ครับ วัวก็จะกินดีหน่อย สองตัวนี้รักกันครับกินด้วยกันได้ เพิ่งเป็นมื้อแรกครับ เดี๋ยวก็จะมีสับให้อีกรอบนึงแล้วก็ ถ้ามีเวลาจะไปเกี่ยวหญ้าคะน้าครับมาให้ ไม่อยากพาออกไปข้างนอกครับ หญ้ามันไม่ค่อยมีแล้ว ก็ประหยัดพลังงานกันหน่อยครับไม่อยากให้เดินไกล ฟ้าหลังฝนครับ ผีเสื้อมาตอมขี้ควายครับ กินกันดีครับ แม่มั่งก็ท้องด้วยครับก็ เซฟพลังงานไว้ เอาไปสร้างเนื้อสร้างตัวดีกว่า นี่ก็ออกไปเดินครับ ออกไปเดินก็ต้องใช้พลังงานเยอะเพราะว่าน้ำหนักตัวเขานี่ 300-400 กิโลครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นกันบ้างครับ ฝั่งนี้จะกินกันเร็วหน่อยครับ3แรงปากครับฝั่งนี้ แต่เดี๋ยวพอใกล้จะหมดนี่เจ้าหมื่นจะหวงหน่อย ก็เลยต้องผูกเจ้าหมื่นไว้ เมื่อคืนก็ให้ควายอยู่ตรงนี้ครับ ก็ ถือว่าใช้ได้เลยครับ พื้นที่แห้ง แห้งกว่าข้างนอก แต่โดยส่วนใหญ่แล้วควายเขาก็ชอบแบบเปียกๆหน่อยครับ เพราะว่าเขาจะได้คลุกขี้โคลนไปในตัว ป้องกันยุงกัดครับ กินกันเร็วมากครับฝั่งนี้ เดี๋ยวก็เสริมให้อีกครับ ของอร่อยครับ ก็จะกินกันแบบรวดเร็ว ดีที่ว่าวันนี้ฝนไม่ตกครับ พอแดดออกมาก็ใช้เป็นร่มได้ครับ ตรงนี้ ฝนตกมาก็สบายครับ ควายก็จะขี้ ประมาณนี้ บนแถวนี้ ก็เอาขี้มาก่อกองไฟครับ สุมไฟ ไล่แมลงไปด้วย แล้วก็ ป้องกันพวกแมลงต่างๆ มาวางไข่ ไว้ในขี้ควายครับ เพราะว่าขี้ควายนี่มันจะชุ่มน้ำกว่าขี้วัวครับ ใช้เวลานานกว่าจะแห้งเวลาตากแดด แต่ถ้าขี้ลงน้ำก็เป็นอาหารปลานะ ไก่แจ้ก็จะคึกคักเป็นพิเศษครับ หลังจากฝนตกแล้วแดดออกแบบนี้นี่ ไก่แจ้จะชอบครับ ก็เหลืออีกไม่กี่วันครับ ตามโปรแกรมก็จะผสมแสนดี ดูแม่มั่งนี่กลับมาอ้วนอย่างเร็วครับ พอรู้ตัวว่า สมไปแล้วติดไปแล้ว แม่มั่งนี่จะอยู่ ในเลือด บามันก็จะอยู่ที่ประมาณ 50% ครับ ตัวแม่มั่งเอง 50% พอเราใส่ลูก ผสมพ่อบามัน100เข้าไปอีกลูกออกมาถ้าเป็นตัวเมียก็เลือด 75% พอเลือด 75 เราจะผสมบิฟมาสเตอร์ ชาโรเล่ วากิวแองกัสอะไร ลูกออกมาก็คุณภาพเนื้อจะดีกว่าเลือดบามันน้อย เท่าที่ผมดูมานะครับ อย่างที่เขารับซื้อพวกวากิวแองกัส ต้องเกิดจากลูก บามันอย่างน้อยต้องเลือด 75% ขึ้นไปครับ เขาถึงจะรับซื้อ แต่แสนดีเนี่ยเลือดเกิน 75 ครับ เขาดูจากโครงสร้าง หน้าตา เลือดเขาเยอะกว่าแม่มั่งครับ แสนดีน่าจะอยู่ที่ 75% ขึ้นไปแล้วครับ ก็เลย เลือกที่จะผสมพวกบิฟมาสเตอร์หรือชาโรเล่หรือวากิวแองกัสอะไรก็ได้ลูกออกมาก็จะ พูดง่ายๆว่าจะมีราคากว่า จะดูดีกว่าครับ สามารถไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ หลักๆได้ หรือว่าจะใส่บามันเข้าไป ลูกออกมาคุณภาพก็จะดีขึ้นครับ เพราะว่าตัวแม่เขาเลือดเยอะอยู่แล้ว ส่วนเจ้าอินนี่กินอยู่ตัวเดียวครับ อยู่ที่นึงครับ จัดไว้ให้แล้ว เพราะว่าเมื่อวานฝนตกออกไปเล็มหญ้าเปียกหมดเลย พอกลับเข้ามาคอก อยากกินหญ้าสับก็เลยสับให้หน่อยนึงครับกินจนมืดจนค่ำครับเมื่อวาน ไม่ยอมเข้าคอก กินไม่อิ่มครับ วันนี้ก็เลยจัดให้เลย พอได้ยินเสียงรถไถนาเขาก็มาละวันนี้ เมื่อวานมัวแต่เดินครับเจ้าอินปล่อยออกข้างนอกตัวเดียวครับ พอฝนตกมาหญ้าก็เริ่มกลับมาเขียวอีกครับเดี๋ยว แต่ข้างในนี่ไม่เหลือแล้วครับ กักวัวกักควายไว้ข้างใน ฝั่งนี้น่าจะใกล้หมดแล้วครับ ต้องเขี่ยๆมาให้วันดีหน่อย อย่างวันดีนี่ก็คือวัวบามัน เลือด 75% ครับ หุ่นโครงสร้าง หน้าตา ก็จะดูดีกว่าแม่หน่อยนึง ส่วนนายนี่เลือด อาจจะอยู่ที่ประมาณ 50 ลงมาครับ 50% ลงมา เพราะว่า หน้าตานี่ยังไม่ใช่แบบบามัน เท่าไหร่แต่หูทรงหู พวกสะดืออะไรอย่างนี้จะออกบามันแต่ลำตัวโครงสร้างลำตัวยังเป็นวัวไทยอยู่ครับ ต้องใส่บามันเข้าไปอีก ก็จะให้เจ้าหมื่นนี่ลองปรับ ผสมไปก่อนว่าลูกออกมาจะเป็นทรงไหนครับ ต้องคอยดูกันต่อไป เพราะเจ้าหมื่นนี่เป็นลูกผสมบามัน ใช้ปรับได้ครับ อย่างพอเราได้ วัวตัวเมียครับ เลือด 75% แล้วเราก็จะเอาไปบีดข้าม ไปหาชาโลเล่ไปหาวากิวแองกัส หาบีฟมาสเตอร์ ลูกออกมาก็ เนื้อของมันก็จะมีคุณภาพ เขาเรียกว่าอะไร เกรดของเนื้อมั้ง ก็จะ อย่างถ้าเป็น ผสมปุ๊บ ใส่ แองกัสวากิวเข้าไป คุณภาพของเนื้อก็จะดีกว่าบามัน ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเรามีตลาดจำหน่ายลูกวัวเพศผู้ที่เป็นวากิวแองกัสเราก็สามารถใส่ กับแม่ วัวบามันเลือด 75% ขึ้นไปได้ครับ ก็จะเพิ่มผลผลิต เพิ่มราคา เพราะว่าตลาดวัวขุนต้องการครับวากิวแองกัสแล้วก็บีฟมาสเตอร์ ก็เป็นทางเลือกให้พี่น้องเกษตรกรครับหรือใครที่กำลังศึกษาอยู่ ใครที่กำลังหาแม่วัว ที่จะเอามาเข้าคอกตัวเองครับ ก็พยายามหา เลือด อย่างน้อยๆ 50% ขึ้นไปครับ ที่เป็นบามันหรือ 75% เลยก็ได้ถ้ามีทุนพอครับ แล้วก็มาบีด จะบีดบามันต่อก็ได้ จะบีดเป็นวากิวแองกัสชาโลเล่บีฟมาสเตอร์ ตลาดต้องการ มากๆครับ ช่วงนี้ ถึงจะมีโควิดแต่ก็ ตลาดยังอยู่ครับ ตลาดยังไม่ไปไหน ก็ ฝากไว้ครับ ฝากไว้ให้คิด นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงเลี้ยงวัวบามัน ว่าวัวบามันเนี่ย เริ่มแรกเลยก็คือ ราคาไม่สูงครับ ราคาไม่สูงไม่โดดแบบวากิวแองกัสหรือว่า ชาโลเล่ หรือว่าบิฟมาสเตอร์ตอนที่ผมเริ่มเลี้ยงใหม่ๆนะ ราคาก็จะอยู่ทรงๆครับ อยู่กลางๆ ไม่สูงไม่ต่ำเกินไป เราสามารถ ปรับเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ครับบามัน ก็ใช้บามันยืนพื้นก่อนครับ แล้วก็ดูทิศทางวัวว่า วัว พันธุ์ไหนสายไหน มีราคา มีตลาดที่สดใส แล้วก็ บีดสายนั้นไปครับ ต่อจากบามันของเราที่เลือดสูงๆแล้ว ก็ไม่มีปัญหาครับ ถ้าเราไม่ขายเป็น วัวเนื้อ เราก็สามารถทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ วัวสายที่เราบีดออกมาได้ครับ อย่างเช่นแสนดี ผมจะบีดเป็นไปทางสายบีฟมาสเตอร์ครับ เพราะว่าแสนดีมีรูปร่างที่ใหญ่ โครงสร้างใหญ่ แล้วก็ หุ่นดีครับ หน้าตา ใช้ได้แล้ว ก็เป็นเลือดสูงครับ พูดง่ายๆ ถ้าเราบีดออกมาเป็นบีฟมาสเตอร์ ผสมบีฟมาสเตอร์เข้าไป คิดว่าลูกออกมาก็คงไม่ตัวเล็กกว่าแม่นะครับ ผมคิดง่ายๆประมาณนี้ เพราะว่าบีฟมาสเตอร์ก็มีความใหญ่ อยู่แล้ว แล้วก็ เป็นวัวที่มีเนื้อเยอะครับ เขาบีดมาเพื่อเป็นวัวเนื้อโดยเฉพาะ มีเนื้อเยอะกว่าบามันอีก ถ้าลูกออกมาเป็นตัวผู้เนี่ย จะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างน่าลุ้นเลยแหละ เพราะว่าผมจะทำเป็นพ่อพันธุ์ครับ ถ้าลูกออกมาเป็นตัวผู้อีก แต่ถ้าลูกออกมาเป็นตัวเมียก็จะเป็นแม่พันธุ์ครับ จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์อีก อะไรประมาณนี้ครับ นี่คือสิ่งที่เรา คิดแล้วก็วางแผนไว้ ว่าทิศทางเราจะไปทางไหนครับ ไม่ใช่ว่า เราไปมองคนอื่นแล้ว เฮ้ยของคนนั้นสวยจัง แต่เราไม่ได้ดูตลาดใกล้เคียงครับ เราก็จะลำบากหน่อย เรื่องการ หาตลาด พวกช่องทาง Facebook ก็ กลุ่มก็จะโดน ปิดไปเรื่อยๆครับ ยิ่ง สมาชิกในกลุ่มไม่รักษากฎครับ โพสต์ คำว่าขายขายขายแบบนี้นี่จบครับกลุ่ม มีเป็นร้อยก็โดนปิดเป็นร้อยครับ กลุ่มซื้อขายต่างๆยิ่งชื่อกลุ่มนี่ขึ้นต้นคำว่าซื้อขายก็โดนแล้วครับ ไม่ช้าไม่นานครับโดนปิดหมด สิ่งที่หวังไว้กับแสนดีก็คือจะบีดบีฟมาสเตอร์ จะดูลูกบีฟมาสเตอร์ก่อน ต่อไปถ้าได้บีฟมาสเตอร์ออกมา ก็จะบีดต่ออีก ก็จะผสม บีฟมาสเตอร์ต่อจาก ลูกตัวถัดไปอีกอะไรประมาณนี้ครับหรือชาโลเล่ ถ้าบีดกับแสนดีก็จะได้ชาโลเล่ที่ลำตัวใหญ่โครงสร้างใหญ่ ก็จะประมาณนี้ครับก็จะเป็นวัวที่เนื้อเยอะมาจาก ตัวพ่ออย่างชาโลเล่สมมุตินะ ชาโลเล่ก็จะเป็นวัวเนื้อเยอะ บวกกับตัวแม่โครงสร้างใหญ่ ลูกออกมาก็จะตัวใหญ่แล้วก็มีเนื้อที่เยอะ นี่คือสิ่งที่ผมคาดหวังไว้กับ การบีดในครั้งต่อๆไป ส่วนการผสมที่จะ เริ่มขึ้นในอีกวันสองวันนี้ก็จะเป็นบีฟมาสเตอร์ก่อน เพราะว่าทางเชียงราย ตลาดบีฟมาสเตอร์กำลังสดใส นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อพันธุ์ แม่พันธุ์ หรือว่าตัวผู้ที่จะเข้าขุน นะครับ ก็ฝากไว้ให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ ก็ วางแผนกันไว้ครับ เราต้องวางแผนกันไว้ก่อน อย่ามุทะลุดุดันครับ ต้องมองดูตลาดด้วยเพราะว่า บางคนก็ไม่ได้เลี้ยงแบบหญ้าธรรมชาติแบบผมนะต้นทุนเขาก็จะสูง บางทีวัว เราเลี้ยง ไม่ได้แบบขาย ทุกเดือนขายทุกปีครับ ต้องใช้เวลา การบีดการเลี้ยง ค่อยๆศึกษากันไปครับ โอเคครับ คลิปเริ่มยาวแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับ ไว้มาคุยกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับผม ขอบคุณทุกๆท่านครับที่กดติดตามครับผม ขอบคุณทุกๆท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ